สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง รักนี้มีแค่เธอคนเดียว จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะเศร้าแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go เฮ้ย วันนี้ไปสายแล้วแน่ๆเลยอะหุยยังยังยัง เวลานี้ พี่เขาอะมาสายอยู่แล้ว แล้วกระเป๋าตังค์ใช่ล่ะ ฉันจะไปรอดักหน้าโรงเรียนพี่เขาเลย ตื่นเต้น ฉันน่ะแอบชอบพี่เขามานานแล้ว ไม่รู้ว่าพี่เขาจะชอบฉันหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูสักตั้ง เฮ้ย เกือบชนคนแน่ อ้าว อันนี้จอดสกูตเตอร์ หรือว่าจักรยานไฟฟ้านี่นะ รถจอดทางนี้ เออ เอาติดติดติด รอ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า นั่นไงเชอรี่ดิ เชอรี่ ว่าไงจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า ฟักทอง เออ แล้วแกมายืนรอใครหรอ ฉันมารอยืนลุงพี่ไทม์น่ะ เออ อ๋อ แล้วแกล่ะ มายืนรอใคร เชอรี่ ฉันก็ มายืนรอเพื่อนน่ะ แกคบฉันคนเดียวไม่ใช่หรอ เออ ฉันมารอผู้ชาย แหมแหมแหม หยุดห้าวัน แก ยังนิสัยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ก็ฉันชอบผู้ชาย จะทำไงได้ล่ะ ไม่เหมือนแก ชอบพี่ไทม์อยู่คนเดียวเลย บอกแล้วไง ชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ฉันอะจะรักพี่ไทม์แค่คนเดียว ดีแล้วแหละ ถ้างั้นก็มายืนเราเป็นเพื่อนกันเลย ได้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  เฮ้ย วันนี้ มาโรงเรียนสายอีกแล้วเรา เฮ้ย วันนี้ ฉันน่ะจะคุยกับน้องเชอรี่ให้ได้เลย อ้าว ยืน อยู่นั่นนี่เอง เชอรี่ ไงเชอรี่ แล้วนี่ใครอ่ะ อ๋อ นี่ฟักทองจ้ะ เพื่อนฉันเอง เชอรี่เราไปกันเถอะ ยืนรอพี่นานไหม ไม่นานค่ะ พี่ไทม์ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ไม่มีธุระไว้คุยกับเธออ่ะ ฉันจะไปคุยกับเชอรี่เรื่องนึง เออ พี่ไทม์ คุยกับหนูก่อนได้ไหมคะแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้รีบมาก ไปกันเถอะค่ะพี่ไทม์ มีเรื่องอะไรจะคุยกับเชอรี่เหรอคะ พี่ไทม์ มีอะไรเหรอคะพี่ไทม์รีบๆพูดมา เชอรี่จะเข้าเรียนแล้ว เออ ตามไปดูก่อนดีกว่า เชอรี่บอกว่ารอผู้ชาย แต่ไม่ใช่รอพี่ไทม์หรอกเหรอ ขอเสือกสักแป๊บหนึ่งนะ ไม่ว่ากันนะพระอย่าลงโทษฉันเลย คือว่าพี่ชอบเชอรี่นะ แหม มันรวยก็รวย อย่างนี้ต้องจัดการสักหน่อยแล้ว ได้ค่ะ เย้ เย้เย้เย้ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้องนะ ห้องไหนเหรอคะพี่ไทม์ ห้องเรียนน่ะ ได้เลยค่ะ อีฝักทอง แกอกหักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เชอรี่ก็รู้อยู่แล้วว่าฉันชอบพี่ไทม์ แต่ทำไมนางถึงตกลง เข้าห้องดีกว่า ไม่มีอารมณ์แล้ว อ้าวหวัดดีฟักทอง หวัดดีจ้ะทุกคน เชอรี่ล่ะ ไม่รู้นางไปไหน ไป แล้วพี่ไทม์ไม่เรียนหรอคะ ว้าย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 ไอเชอรี่มันมากับพี่ไทม์เว้ย พี่ไปก่อนนะ ตายแล้ว เฮ้ยกอดกันด้วยอ่ะ เป็นอะไรกันมาเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว คนฮอตคนรวย คุณ พระช่วย ทำไมนะ ทำไมเชอรี่ถึงต้องแย่งพี่ไทม์ ไปจากฉันด้วย นี่ฟักทองลุกขึ้นหน่อยได้ไหม ทำไมอ่ะ ยังมีหน้ามาพูดกับฉันอีกเหรอ นี่ เฮ้ย แกก็รู้อยู่แล้วอ่ะ ว่าฉันอ่ะคบผู้ชายด้วยเงิน อย่าไปสนใจเลยนะ พี่ไทม์ก็เงินเหมือนกันแหละแกนะนะนะ เรื่องนี้แล้วก็อย่าไปบอกพี่ไทม์ก็แล้วกัน เข้าใจไหม เดี๋ยวเขาจะเลิกกับฉันได้ ทำไมอ่ะ ทำไมแกถึงทำกับพี่ไทม์แบบนี้อ่ะ พี่ไทม์รักแกมากเลยนะเว้ยเชอรี่ เราไปคุยกันที่ห้องน้ำดีกว่า อย่ามัวแต่เสียเวลาคุยตรงนี้ เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินเข้า เฮ้ย แกก็รู้อยู่แล้วนี่ สถานะบ้านของฉันยากจน เฮ้ย หน้าตาของฉันก็สะสวย ฉันก็เลยเอาหน้าตาเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือหาเงินไงล่ะ นี่แกจะหลอกพี่ไทม์เหรอ ก็ใช่นะสิ ทั้งหล่อทั้งรวย ฉันอะจะเอาแค่เงินก็พอ เรื่องนี้เก็บเป็นความลับกันสองคน เข้าใจไหม ฟักทอง ถ้าเกิดแกพูด ถึงเรื่องนี้อีกแล้วก็ เราตัดขาดกัน เดี๋ยว ฉันไม่บอกเรื่องนี้กับพี่ไทม์ก็ได้ แต่ว่าฉันอยาก บอกชอบพี่ไทม์ แกคงไม่ว่าอะไรฉันหรอกใช่ไหม โอเค ตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวฉันช่วย แต่ว่าพี่ไทม์คงไม่ได้รักฉันหรอก นี่นี่นี่ เดี๋ยวอะฉันได้เงินจากพี่ไทม์เสร็จละ เดี๋ยวฉันก็ไปขอเลิกกับเขา โอเค ดีไหม อืม เยี่ยมไปเลย ถ้างั้นก็กลับห้องกัน ไป ไป ตอนเที่ยงเราจะกินอะไรกันดีล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่แกกลับมาเขียนอะไรอยู่อ่ะ ก็จดหมายรักไงแก ไม่เคยได้ยินเหรอ แกอะไปบอกกับตัวเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่ทามก็หาว่าฉันน่ะ บอกชอบแกใหม่อีก โอเค ฉันเชื่อใจแกนะ ณ ตอนเที่ยง เพื่อนกินข้าวกันหมดละ ไปหาอะไรกินกัน อืม โอเค วันนี้ชวนน้องเชอรี่ไปกินข้าวดีกว่า เชอรี่ เอ้า เอ้ย โทษที โทษที พอดีตั้งใจเดินชนน่ะ เออ เชอรี่ พี่ชวนไปกินข้าวไปกินด้วยกันไหม เอ่อ เชอรี่ไม่ว่างน่ะ พี่พาฟักทองไปกินก่อนก็แล้วกันนะ เออ จะดีเหรอ ดีสิ เดี๋ยวหนูตามไปทีหลัง โอเค ได้ ทำตามแผนนะแก โอเค รีบตามมาสิ โอเคค่ะ แล้ววันนี้พี่ทามจะกินอะไรเหรอคะ จะถามให้มันเสียเวลาไปทำไมล่ะ จะกินอะไรมันก็เรื่องของพี่ปะ แล้วถ้าเกิดเชอรี่มาตอนนี้ล่ะคะ พี่จะกินอะไร กินของโปรดเชอรี่ไง ไปะ พี่ทามหยุดก่อนค่ะ มีอะไรก็รีบพูดมาละกันนะ เออ คือว่า ว่าอะไรรีบมาเถอะนะรีบพูดมา เออ คือว่าหนูชอบพี่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะฟักทอง คือว่าพี่มีแฟนแล้วไงเชอรี่อ่ะ จะเป็นชู้กับพี่เหรอ ไม่มีทางเอาเธอหรอกนะ น่าเกลียดขนาดนี้ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าหนูมีเรื่องอย่างหนึ่งจะมาบอกพี่ คือว่า ว่าอะไรอีกล่ะ เชอรี่คบพี่เพราะเงินพี่ต่างหาก เธอหยุดใส่ร้ายเชอรี่ได้แล้ว เชอรี่เขาไม่มีวันทำแบบนั้นหรอกนะไม่เหมือนเธอ เอาแต่ใส่ร้ายของเชอรี่ แต่ว่าเชอรี่พูดกับหนูจริงๆนะ หน้าตาเธอสวย เธอก็เลยใช้หน้าตาของเธอ หาเงินเลี้ยงครอบครัว เธอโกหกฉันเหรอ เชอรี่อ่ะฐานะร่ำรวย ฐานะก็ปกติเหมือนฉัน เธอหยุดใส่ร้ายเชอรี่ได้แล้วนะ ไม่มีวันได้ครอบครองฉันหรอกนะ แต่ว่าหนูรักพี่ทำทั้งหัวใจเลยนะ หนูรักแค่พี่คนเดียวอะชายอื่น หรือว่าผู้ชายคนอื่น หนูไม่เคยมองแม้แต่นิดเดียว สายตาหนู หัวสมองหนูมันมี แต่พี่เต็มไปหมดเลย เฮ้ย เมื่อไหร่เชอรี่จะพาเธอออกไปจากจากนี้สักทีนะ อยากให้พวกเราไปกินข้าวกันสองคน ไม่อยากให้มีใคร มายุ่งเรื่องของเรา นี่พี่ทามมายืนคุยอะไรกับฟักทองอยู่ตรงนี้เหรอคะ ก็เพื่อนเธอน่ะสิ เมื่อใส่ร้ายเธอไง ใส่ร้ายเชอรี่เหรอ ฟักทอง เธอทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะเราอุตส่าห์เป็นเพื่อนกันแท้ๆ เรื่องที่แกพูดมา มันเป็นความจริงใช่ไหมล่ะ มันไม่เป็นความจริงเลยนะพี่ทาม มันแต่งเรื่องขึ้นมาเอง เชอรี่ แกเลิกโกหกพี่ทามได้แล้ว แกใส่ร้ายฉันฟักทอง ต่อไปนี้ เราตัดขาดการเป็นเพื่อนกัน ไม่ เชอรี่ เรื่องที่แกพูดตอนที่แก อยู่ในห้องน้ำกับฉันสองคน แกพูดว่ายังไงเหรอ ฉันก็ชมพี่ไทม์เท่านั้นเอง พี่ไทม์เขาหล่อ ทั้งรวย และฉันก็ได้เป็นแฟนพี่เขาต่างหาก แล้วแกอิจฉาฉัน ที่ฉันได้เป็นแฟนกับพี่ไทม์เนี่ยนะ เธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ ฟักทอง พี่ทามเราไปกันเถอะ ได้ พี่ทามมีอะไร จะมีอะไรคุยกับฉันอีกเหรอฮะ โกหกเชอรี่ยังไม่พอ แถมใส่ร้ายอีก ฉันรู้อนาคตของพี่แล้ว อนาคตของพี่ ต่อไปนี้จะยากจน และเชอรี่ อาจจะนอกใจพี่ ไปหาคนรวยกว่าพี่ก็ได้ จำคำพูดหนูไว้เถอะนะ เลิกใส่ร้ายเชอรี่ ได้แล้ว พอ จบ พี่ทาม เชอรี่ไม่อยากอยู่แล้ว เชอรี่อยากกลับบ้าน ไป ไม่ต้องเรียนมันหรอก ค่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม บ้านเธออยู่ไหนล่ะ พี่ทาม หนูขอไปบ้านพี่ได้ไหมคะ ได้สิ เสียดายเนาะ พ่อพี่ตายไปแล้ว แม่พี่ก็เสียไปอีก ท่านเป็นโรคอะไรหรือคะ พ่อพี่เป็นเส้นเลือดสมองแตก แม่พี่ก็ เป็นโรคซึมเศร้าน่ะ อ๋อค่ะ เชอรี่ ไอ้เพื่อนสารเลว ทำไมล่ะเชอรี่ ทักหาใคร คุยกับพ่อนะคะ เรื่องงานบริษัท อ๋อ ติง ขอบคุณนะฟักทอง ที่ยกพี่ทามให้กับฉัน ต่อจากนี้ฉันจะเกลียดแกตลอดกาล จะไม่มีวัน กลับมาเป็นเพื่อนกับแกอีก แกทรยศฉัน แกหักหลังฉัน ดีนะ ที่พี่ทามเชื่อฉันน่ะ ไม่ได้เชื่อแก โทษทีนะ ที่ฉันแย่งพี่ทามไปจากชีวิตแกอะ หืม เชอรี่ แกต่างหากที่เป็นเพื่อนสารเลว แกหักหลังฉันนะ ขอไอ้ดูเถอะ เกิดฉันรวยเมื่อไหร่นะ ฉันจะกลับมาแก้แค้น พวกแกแน่ สิบปีต่อมา เฮ้ย ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ฉันมาถึงทุกวันนี้ได้ วันนี้ออกไปเดินเล่นสักหน่อย บ้านก็หลังใหญ่ใหญ่ ขี้เกียจก็ขี้เกียจเดินจริงๆ ลาลา จากสีม่วงก็กลายเป็นสีทองแล้วสินะ คนคิดไหมว่า คันเนี้ย ฉันได้มาเท่าไหร่ แค่ยอมสีไม่ใช่ค่ะ ฉันซื้อมาใหม่จ้า เอ๊ะ รถนี้นี่มัน คุ้นๆแฮะ พี่ไทม์เหรอ นี่มันรถพี่ไทม์จริงๆด้วย ทะเบียนนี่ใช่เลย พี่ไทม์ ฟักทองคิดถึงพี่เหลือเกิน แต่สิ่งที่พี่ทำกับฟักทองนั้น ฟักทองไม่เคยลืม ไปนั่งเล่นที่ตรงนั้นดีกว่าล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 าเอ๊ะ อ้าวฟักทองหวัดดีฟักทองเป็นไงบ้างล่ะ ฉันนั่งฉันนั่ง แต่งตัวดูมีราคาเชียวนะเดี๋ยวนี้ ทำไม สร้อยเพชรนี่เท่าไหร่เหรอ ถามทำไมสิบล้าน มีปัญหาปะ วิตาย แกมีเงินซื้อ เพชร สร้อยเพชรแบบนี้มาจากเมื่อไหร่เนี่ย ได้เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนที่ฉันเริ่มทำ YouTube ไง มีอะไรปะ เปล่าไม่มีอะไรเลยจริงๆ โหฟักทอง โตขึ้นนี่สวยเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะที่ชมพี่ไทม์นี่ฟักทอง ขอดูสร้อยของแกหน่อยดิ โทษที พอดีว่า สร้อยเนี่ยมันแกะยากน่ะ ขอไม่เอาให้ก็แล้วกันนะ พี่ไทม์ ทำไมฟักทองถึงแก้มแดงล่ะ ฟักทอง หรือว่าแก อืม ฉันยัง ฉัน แกยังชอบพี่ไทม์อยู่อย่างนั้นเหรอ เปล่า เปล่านี่ ฉันไม่ได้ชอบใคร โสดแบบนี้ก็ดีแล้ว พี่ไทม์ดูสิ ฟักทองเลิกชอบพี่เถอะ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ก็คงรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วล่ะนะคะ พี่ไทม์ ฉันขอเงินปึกหนึ่งหน่อยดิ ฉันจะอยากได้สร้อยทองเส้นนี้อ่ะ เอาสร้อยทองดีกว่าไม่เอาสร้อยเพชร สร้อยเพชรกว่าแบบเพชรมันหลุดหายอะพี่ อืม เอาไป ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวหนูมานะ เอ๊ะ ฟักทองจะไปไหนเหรอ ไปดูเชอรี่สักหน่อยน่ะ โอเคได้ เชอรี่มันทำอะไรนะ ดูลับๆล่อๆ เอ๊ะ ไหนละเงิน นี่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 อยู่กับฉันนี่ ใครให้แกมา ก็ไอ้ไทม์นั่นไง ฉันอยู่กับมัน มันเชื่อใจฉัน เพียงจำตอนสมัยเรียน มอได้ไหมอะ ได้ได้ได้ทำไมเหรอ ไอ้ฟักทองมันพูดความจริงไป พี่ทามยังไม่เชื่อมันเลย ก็ดีแล้วแหละ เอิม พี่เกอร์เมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกันสักทีอะ อีกไม่นานหรอก เราได้เงินเก็บเยอะกว่ากว่านี้ก่อน จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้ ฉันต้องบอกให้พี่ทามได้รู้ พี่ทาม พี่ทาม มีอะไรหรือ มีอะไรเหรอ ทำไมวิ่งหน้าตื่นมาแบบนี้ล่ะ เชอรี่เป็นไร ตามมานี่เถอะค่ะ เอ้ย อย่าจับมือพี่นะ เดี๋ยวเชอรี่เข้าใจผิดหมด ไม่ต้อง อย่ามาห่วงตอนนี้เลย ดูซะก่อน ว่านางทำอะไรกับพี่บ้าง ไอ้ทามอ่ะ มันหลอกง่ายจะตายพี่ เฮ้ย ดีเลยเนาะที่ฉันเกิดมาหน้าที่สวย ผู้ชายก็เลยจับจ้อง มองฉัน ฉันก็เลย ใช้หน้าของฉัน หาเงินไงพี่ เดี๋ยวพวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างสมหวังแล้วก็มีความสุขนะ ไม่คิดว่าเชอรี่จะเป็นคนแบบนี้ นี่เชอรี่ คิดที่จะทำอะไรอ่ะ พี่ทำมาได้ไงคะเนี่ย ไอ้โจรนี้มันมาไถ่เงินฉันค่ะพี่ เลิกสตอเบอแหลสักทีได้ไหม ใครเป็นคนพาพี่มา จะเป็นใครได้ล่ะ นอกจากฉันไง แหมสองคนนี้รักกันจริงๆเลยนะ แล้วเรื่องที่ฟักทองพูดตั้งแต่สมัยม.ปลาย คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย จะเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริง พี่จะเชื่อฉันหรือไม่เชื่อฉันก็แล้วแต่พี่เลย ได้ ฉันจะจับเธอเข้าคุก พวกเธอ สองคน พี่ทาม พี่ทามไม่เชื่อเชอรี่หรอ ฉันได้ยินมาหมดแล้ว เลิกสตอสักที <laughs> ที่แท้แอบมามีชู้อย่างนี้นี่เอง ว่าละกลางค่ำกลางคืนทำไมถึงไม่ชอบอยู่บ้าน พี่ทาม พี่ทามต้องเชื่อเชอรี่นะ นะคะ อย่าเอาน้ำตามาอ้างกับพี่ได้ไหม ไม่ชอบ เป็นไง เชอรี่ คนที่ถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ มันรู้สึกยังไง ตอนที่ฉันอยู่ม.ปลาย แกก็ทำกับฉันแบบนี้แหละ นี่ แกจะว่าแฟนฉันไม่ได้นะ แกต่างหากที่เป็นคนผิด ผิดยังไง ผิดที่ฉันไปชอบพี่ทามนี่นะ แล้วตอนนี้เธอยังชอบอยู่ไหมล่ะ ทำไมฉันจะไม่ชอบล่ะ เออเอ้ย พี่จับตัวมันไว้นะ ฟักทอง แกปล่อยฉันไปเถอะนะ ปล่อยฉันกับแฟนฉัน ไปเถอะนะ เฮ้ย ฉันจะปล่อยแกไป แล้วก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม โทษที ฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบแกแล้วว่ะ เงินก้อนนี้ หนูขอนะพี่ทาม จะเอาไปก็ไปเลย จะเอาก็ จะเอาไปก็เอาไปเลย เงินก้อนเดียว หาใหม่ก็ได้เว้ย ขอบคุณนะ จะไปก็รีบไป ใส่หัวไป ถ้าเกิดฉันเห็นหน้าพวกแกสองคนอีกนะ ฉันอะไม่ไว้ชีวิตแกแน่ ปะฟักทอง เออ พี่ทาม ไม่ต้องเขิน จะเขินทำไมกัน ตอนนั้นยังสารภาพว่าตอนนี้รักพี่อยู่เลย ไหนให้พี่อุ้มสิ พี่ทาม ปล่อยฟักทองนะ ฮะ ในที่สุด ฉันก็เจอเจ้าสาวของฉันสักที พี่พูดบ้าอะไรอ่ะ ฉันเขินหมดแล้วนะ เฮ้ย เขินอ่ะย่า ปุ้ง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บมั่ว